สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการหลัง CH ครับผมวันนี้พบกับผมหลังในเกม War Robot อีกเช่นเคยฮะคลิปนี้ครับผมหลังจากที่เมื่อคืนครับมีการอัปเดตนะครับผมเวอร์ชันใหม่ 8.3 เข้ามาเรียบร้อยแล้วก็เป็นการอัปเดตปูพื้นครับแน่นอนฮะพอหลังการอัปเดตปุ๊บก็จะมีประกาศการ buff การ nerf อย่างเป็นทางการของทางเว็บไซต์ War Robot นะครับผมซึ่งผมก็ไปรวบรวมสิ่งสำคัญมาแล้วก็นำมาบอกกับเพื่อนๆเลยครับผมเพราะว่าชัดเจนแล้วนะตอนแรกๆมันยังไม่ชัดเจนครับแต่ตอนนี้มันชัดเจนชัดแจ๋วกันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันที่ว่านะครับช็อตนี้ใครโดนบ้างนะครับใครโดน buff โดน nerf ยังไงวันนี้เราจะมาคุยกันนะครับเอาที่จุดสำคัญสำคัญเลยนะ เริ่มต้นครับผมหุ่นตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่ค่อยมีการเคลื่อนไหวครับแต่มีโดนเต็มๆอยู่หนึ่งตัวคือเจ้านี่ครับ เจ้าเครปลี่ครับทุกคน เจ้าเครปลี่เนี่ยบอกได้เลยว่าโดน nerf เต็มๆครับนะเริ่มจากนะครับลดความเสียหายของความสามารถลง 40% นะครับจาก 40% ขอโทษทีฮะจาก 40% นะครับเหลือ 33% นะครับความเสียหายของความสามารถนะแล้วก็ ระยะเวลาของ skill ครับจาก 15 วินาทีลดเหลือ 12 วินาทีครับ โบนัสความเร็วครับโดนไปด้วยฮะนะครับจาก 20 นะครับลดลงเหลือ 15 นะครับกิโลเมตรนะครับต่อชั่วโมงนะ ก็สำหรับเจ้าเคปี้ก็โดนไปเรียบร้อยครับตามนั้นครับเพราะว่ามันแข็งแกร่งนะครับทาง GM เนี่ยบอกว่ามันแข็งแกร่งและทรงพลังเกินไปนะสำหรับเจ้าเคปี้ครับก็เลยโดนนะครับตามนั้นเลย นะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยครับผมตอนนี้ก็จะมาถึงช่วงของส่วนของไททันกันบ้างนะก็เป็นการ nerf อย่างต่อเนื่องครับก็คือหมายถึงว่า nerf ต่อจากเจ้าเคปี้ก็เป็นการ nerf ของไททันกันเลยทีเดียวเรามาเริ่มต้นของปืนก่อนเลยครับผมนะปืนของไททันครับ นะเรามาเริ่มต้นที่ดัสเลอร์ครับเดี๋ยวผมพาไปดูดัสเลอร์นะ นี่ครับเอาตัวนี้ก็ได้ครับเป็น limited ดัสเลอร์ก็ได้นะอันเดียวกันครับ ดัสเลอร์นี่โดนลด damage ไปถึง 10% นะครับกระสุนลดลงนะครับจาก 120 เหลือ 90 ครับแล้วก็ที่สำคัญนะ ลดการสะสมเอฟเฟกต์ลง 20% ครับเรียกได้ว่าโดนเยอะมากๆนะครับลดการสะสมนี่คือคราวนี้ก็สะสม damage ช้าด้วยนะครับ สะสม skill ช้าด้วยแล้วก็ damage ลดไป 10% นะครับสำหรับเจ้าดัสเลอร์ครับต่อไปฮะ เรามาดูเจ้าแลนเทิร์นกันบ้างครับ แลนเทิร์นนะครับแลนเทิร์นก็คือเจ้าตัวนี้เลยครับ เจ้าแลนเทิร์นของเรานั้นนะครับผมโดนลด damage ไป 5% ครับกระสุนลดลงครับจาก 120 เหลือ 90 ครับแต่ว่าอัตราการสะสมเอฟเฟกต์นั้นลดลงเพียงแค่ 10% ก็เรียกได้ว่าลดน้อยกว่าเจ้า ดัสเลอร์นะครับผม ต่อไปครับปืนใหม่ครับปืนใหม่เพิ่งเข้ามาได้ไม่นานครับ เจ้าแพนตากูเอลครับ นี่เอากากันทัวร์ก่อนก็ได้นะครับเจ้ากากันทอครับ โดนลด damage ไปถึง 15% นะครับผม นะครับแล้วก็ลดโซนไฟไม่ถึงว่าวงที่มันกระจายตัวเนี่ย กระจายตัวดูตัวนั้นตัวนี้นะครับแคบลงครับจาก30องศาเหลือ27องศานะครับแคบลงไป3องศานะครับ ส่วนแพนตากูเอลครับนะไปดูแพนตากูเอลครับนี่พาไปดูแพนตากูเอลแพนตากูเอลมีไหม นี่เจ้าแพนตากูเอลครับก็คือ ปืนขนาดเล็กของไททันนั่นเองนะ แพนตากูเอลนี่โดนลด damage ไปนะครับ 5% ลดโซนไฟเท่ากับเจ้า กากันทัวร์ครับก็คือจาก30องศาเหลือ27องศาครับผม เพราะว่าทาง GM เนี่ยให้เหตุผลว่านะครับเจ้าปืน2ชนิดนี้เนี่ยมันรุนแรงแล้วก็ ทำให้ หุ่นหลายๆตัวนำมาใช้แล้วมันเกิดประสิทธิภาพสูงเกินไปครับ ต่อไปครับเรามาดูตัวหุ่นที่ได้ buff กันบ้างครับนะครับไททันพูดผิดครับไททันนะเราไปดูครับ ไททันที่ได้ buff ตัวแรกเลยนะครับผมก็คือเจ้ามูลเมสครับตัวนี้ฮะ มูลเมสตัวนี้ครับเขาได้ลดระยะเวลานะครับเฮดลินก็คือ skill พิเศษนะครับจาก8นะครับ เป็น6วินาทีนะครับ ความเสียหายเพิ่มเติมจากการอัปเกรดอ้อขอโทษทีอันนี้ผมพูดผิด มูลเมสนะครับโดน nerf ครับทุกคนมูลเมสโดน nerf เพราะเราพูดถึงเรื่องการ nerf อยู่เนาะมูลเมสเนี่ยโดน nerf ก็คือ skill ลดลงครับจาก8เหลือ6วินาทีครับ แล้วก็ลดความเสียหายเพิ่มเติมนะครับ ก็คือ จาก 25% เนี่ยลดเหลือ 18% ก็เรียกได้ว่าลดลงไปเยอะเลยนะครับผมนะ ลดลงไปเยอะเลยนะครับ ต่อไปครับลูชาดอฮะ พี่เบิ้มของเราครับลูชาดอครับตัวนี้ก็ได้ครับเป็นตัวอย่างนะลูชาดอของเรานั้นลดพลังความสะท้อนแสงจากความสามารถนะครับลดพลังป้องกันนั่นเองครับ จาก 91 เหลือ 80 นะครับลดความเสียหายจากโครงสร้างอัปเกรดนะครับ ก็คือเหลือจาก 48 ลดลงเหลือ 35 นั่นก็คือทำให้ระบบป้องกันของลูชาดอนั้น อ่อนแอลงนั่นเองครับนะ ก็เรียกได้ว่า9เกือบจะ 10% กันเลยทีเดียวนะครับลดลงไปแต่ละอย่างนี้ ต่อไปครับ ปืนที่โดนแน่ๆครับซินเดอร์ครับคินเดอร์ครับ ดูคินเดอร์นะ นี่ครับ เอาเป็นตัวนี้ตัว limited เหมือนกันครับก็เป็นตัว limited ก็เป็นตัว Kinder เหมือนกันเจ้าตัว Kinder นี่ก็โดนไปด้วยครับลด damage ลงไป 10% เลยทีเดียวครับก็เรียกได้ว่าลดเยอะฮะกระสุนลดลงครับจาก 45 นะครับลดเหลือ 40 เวลาบรรจุยังเยอะขึ้นมากๆเลยนะครับจาก 11.25% เนี่ย เพิ่มไปเป็น 16 วินาทีกันเลยทีเดียวก็เรียกได้ว่าบรรจุนานแล้วครับคราวนี้กว่าจะเพิ่มขึ้นมายิงต่อนะครับตอนที่เรายิงหมดแล้วนะครับผมโอเคฮะคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมไปดูที่ว่ามีอะไรอีกไหมนะ นะครับ เรียกได้ว่าโดนกันเยอะครับอ่ะ คราวนี้เรามาดูเรื่อง การ buff กันบ้างนะทุกคนการ buff ต่อนิดนึงจริงๆแล้วมันจะมี เดี๋ยวบอกต่อทิ้งท้ายหน่อยครับตอนนี้เป็นการ buff ครับตัวที่ได้ buff นะครับไททันก็จะเป็นเจ้าเฮมเดลครับแน่นอนครับ อ้าวปืนไม่ครบสักตัวเลย เจ้าเฮมเดลครับ เฮมเดลของเรานั้นได้ buff นะครับเพิ่มพลังการซ่อมแซมนะครับ บวกขึ้นมาอีก 10% นะครับจากความสามารถ Golden Ham Golden Hom นะครับแล้วก็บวก 10% damage จากเครื่องยิงจรวดในตัวครับก็เรียกได้ว่าจรวดในตัวนี้ยิงแรงขึ้นนั่นเองครับ นะฮะ <coughs> แล้วก็โนเดนครับอ้าวเสียดายครับผมไม่มีโนเดนต้องเข้าไปในร้านค้า ทุกคนผมไม่มีโนเดน โนเดนครับ ตัวนี้ครับโนเดนของเรานั้นเจ้าปลาหมึกหนวดของเรานั้นได้เพิ่มความทนทานมาอีก 7% ครับ บวกความทนทานมาอีก 7% นะครับผม แล้วก็ มาถึงส่วนของโมดูลบ้างครับโมดูลครับ ก็จะเป็นโมดูลตัวนี้ครับที่ได้เพิ่มประสิทธิภาพขึ้นมาครับก็คือเจ้าตัวนี้ฮะ เซลล์ครับเซลล์อะไรนะอ่านไม่ออก <laughs> โมดูลฮิวเลือดเองครับ Cell Fix Unit นะครับ ได้ความสามารถในการฮิวเลือดเพิ่มอีก 20% ครับนะพลังซ่อมแซมนั่นเองครับ ต่อไปเจ้าชาเลนก้าครับ ชาเลนก้าครับมีไม่นอชาเลนก้ามีที่ผมต้องมีชาเลนก้าอยู่แล้วล่ะ นี่ครับ เจ้าชาเลนก้านั้นนะครับลด cooldown ลงครับจาก 10 วินาทีนะครับ จะเหลือแค่ 8 วินาทีก็จะทำให้ชาเลนก้านั้นสามารถใช้ skill ได้เร็วขึ้นนั่นเองครับ แต่ส่วนสไตรเกอร์ครับปืนคู่บารมีของเจ้า นี่ครับสไตรเกอร์นะ สไตรเกอร์ครับมันเป็นอะไรที่กลับกันครับลด cooldown สำหรับการชาร์จนะครับเอ้ยอะไรนะสไตรเกอร์นะครับลดเวลา เพิ่มกระสุนให้จาก 7 เป็น 8 นะครับ ก็ไม่เข้าใจว่า เพิ่มกระสุนลักษณะไหน 7 เป็น 8 นะครับก็คือเขาบอกว่า 7 เป็น 8 เวลาบรรจุนานขึ้นครับจาก 7 วินาทีครับ ก็คือ ชาร์จนานขึ้นครับปกติชาร์จ7ตอนนี้ก็กลายเป็น8นะครับแล้วก็ที่สำคัญดันไปลดครับความเสียหายตอน1ชาร์จลง 5% ครับก็คือชาร์จเต็มแล้วยิงออกไปครับมันจะเบาลงกว่าแต่ก่อน 5% นะทุกคนสำหรับเจ้าสไตรเกอร์ นะครับ โอเคฮะ ก็ไม่น่าจะมีอะไรอ้อมีอีกอย่างหนึ่งครับผม ปืนลูกซองครับปืนลูกซองขนาดใหญ่ไหน มันอ่านว่าอะไรนะปืนลูกซองอยู่ไหนล่ะจะดูตัวอย่างเสียหน่อยครับเจ้าปืนลูกซองของเราโดนแล้วนะครับผมทุกคน นะครับ ปืนลูกซองก็โดนด้วยนะ เอานี้แล้วกันผมไม่มีตัวนั้นนะมีตัวอ่อนเอ้ยมีตัวใหญ่ครับ นี่ครับ ปืนลูกซองตัวนี้ครับ ลด damage ลงครับผม ใช่ตัวนี้ไหมเดี๋ยวดูร้านค้าก่อนเพื่อความชัวร์ฮะเดี๋ยวผมทำผิดอ๋อเจ้านี่ครับ เจ้าปืนตัวนี้ครับ เจ้าซานี่ครับทีซานี่ครับ เจ้าทีซาของเรานะครับต้องขออภัยตอนแรกผมดูผิดนะครับเจ้าทีซาครับ ก็ เพิ่มกระสุนให้นะครับจาก1เป็น3นะครับแต่เวลาบรรจุนะครับจะเพิ่มจาก4วินาทีเป็น10วินาทีนะครับ แล้วก็ มันจะทำให้ทีซานั้นเร็วยิงเร็วขึ้นครับคือลดช่วงเวลาการยิงครับจาก1เหลือแค่ 0.33 วินาทีก็คือยิงเร็วขึ้น นะครับกระสุนมากขึ้นแต่เวลาบรรจุนั้นนานขึ้นจาก4วิเป็น10วิกันเลยทีเดียวแต่สิ่งสำคัญครับผม ลดความเสียหายต่อนัดลงเนี่ย 40% เลยทุกคน นะครับยิงถี่ขึ้นก็จริง นะครับกระสุนเยอะขึ้นจาก1เป็น3นัดแต่ damage ลดลง 40% ครับ ต่อไปครับลายสุดท้ายของวันนี้ฮะก็เป็นขนาดเล็กครับนะ เป็นขนาดเล็กผมไม่มีหรอกครับน่าจะเป็นตัวนี้ครับแรปเตอร์นะครับผมยังไม่มีใช้นะทุกคนแรปเตอร์เนี่ย นะครับเจ้าแรปเตอร์ของเราครับได้ buff ทุกคน นะครับได้ buff มาก็คือ บวก 10% damage ครับทุกคนนะแล้วก็ลดเวลา cooldown ลง 10% เช่นเดียวกันครับก็จะทำให้เจ้า ไอ้แรปเตอร์เนี่ยยิงเร็วขึ้นนะครับแหม 10% นี่ลดไปเท่าไหร่อ่ะ ร้อยละ 10นะครับก็หนึ่งเดียวก็เหมือนลดไปแค่3วิอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่า damage เพิ่มขึ้น 10% นะครับ โอเคฮะ ถ้ามีอะไรขาดตกบกพร่องหรือว่าไม่ชัดเจนยังไงนะครับก็ต้องขออภัยนะครับก็เอาข้อมูลมาฝากกันคลิปนี้ก็เรียกได้ว่าข้อมูลล้วนๆเลยนะสำหรับการอัปเดตใหม่ 8.3 ครับเกี่ยวกับการ buff และการ nerf ของหุ่นนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวผมจะประกาศรายชื่อให้พรุ่งนี้เช้านะครับหรือเที่ยงนะครับจะลงให้นะจับเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคนที่ได้ declare นะครับ ไอ้ declare เพื่อนๆก็ แหมพักนี้ไม่ค่อยได้พูด อย่างเป็นหลักการนะพูดผิดพูดถูกนะครับเดี๋ยวก็มาลุ้นกันพรุ่งนี้ครับแต่ผมจับไปเรียบร้อยแล้วล่ะผมรู้ในใจแล้ว นะครับแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมประกาศรายชื่อให้ดูครับนะ ว่ามีใครบ้างบอกได้เลยว่าห้ามพลาดเลยนะ เพราะว่างานนี้ครับบอกไว้เลยว่าน้องๆคนไทยนี่ได้เยอะมากครับสปอยไว้นิดนึงเลยไปรับชมกันนะครับสำหรับพรุ่งนี้ในการ ประกาศรายชื่อสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะลาเพื่อนไปก่อนแล้วนะใช้เวลาพอสมควรนะครับผมแล้วเดี๋ยวว่างๆจะมาเล่นสนุกให้รับชมครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย สวัสดีครับผมแม่โดนแล้วลูกรักเคปี้เอ้ยไม่ใช่ตัวนี้ครับเคปี้ผมโดนแล้วครับโดนเยอะเลยนะ เรียบร้อยครับก็รอกันครับ